วันนี้โมเมขายที่ดินมาอยู่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกวันนี้พาทุกท่านมาชมบ้านสวนนะคะแล้วก็ใครที่ชอบ อยากได้ทำสวนเงียบๆไม่ชอบยุ่งกับใครนะคะวันนี้โมเมมีที่ดินสวยๆมาแนะนำเลยค่ะอยู่ด้านนี้เลยขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงานกับสิบสองตารางวาราคาอยู่ที่หนึ่งล้านกับห้าหมื่นบาทถือว่าถูกมากๆเลยค่ะน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมค่ะแล้วก็ ที่ดินแปลงนี้อยู่คลองสามสิบเอ็ด อยู่ห่างจากวัดคลองสามสิบเอ็ดเพียง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรถือว่าใกล้มากๆเลยแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ติดถนนทั้งหมดสามด้านเลย ด้านนี้หนึ่งด้านนะคะแล้วก็ ด้านทางนี้หนึ่งด้านแล้วที่ดินแปลงนี้ก็ อยู่ติดกับวงเวียนภายในโครงการเลยค่ะเนี่ยค่ะ นะคะวงเวียนอยู่ด้านนู้น แล้วก็อีกถนนอีกหนึ่งด้านจะอยู่ด้านนู้นนะคะที่ดินของเรากั้นอาณาเขตชัดเจนจะมีเสาสีแดงๆเนี่ยค่ะก็จะรู้อาณาเขตของแปลงที่ดินว่าที่ดิน อาณาเขต ถึงตรงไหนและตรงไหนนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะที่ดินห่างจากถนนสามศูนย์ห้าถึงที่ประมาณยี่สิบกิโลแล้วก็ บริเวณโดยรอบมีเพื่อนบ้านไม่หนาแน่นค่ะ เนี่ยค่ะก็คือ บรรยากาศดีใครที่แบบ อยากมีบ้านสวนที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร การเดินทางก็สะดวกสบาย เอาไว้ทำบ้านสวนในว่าช่วงวันหยุดค่ะก็ที่นี่เลยค่ะแนะนำราคาก็ถือว่าถูกมากๆหนึ่งไร่หนึ่งงานกับสิบสองตารางวาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งด้านนะคะถนนอีกหนึ่งด้าน ถ้าสนใจเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยนะคะ นะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็ จะเป็นโครงการเก่าค่ะ ถ้าลูกค้า สนใจที่จะมาชมที่ดินของเราสามารถที่จะมาชมได้ทุกวันที่ดินของเราก็จะขายตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ น้ำประปามีให้ไฟฟ้ามีให้ท่อระบายน้ำมีค่ะเพราะเราเป็นไม้น้ำของโครงการถ้าลูกค้าซื้อก็ต้องถมที่ ให้สูงนะคะ ก็ทางนู้นก็ทางนี้ก็มีเพื่อนบ้านค่ะเมื่อกี้นี้เห็นรถอ่า สิบล้อเข้าไปนะคะถมดินด้านในก็จะมีเพื่อนบ้าน ก่อนเข้ามาถึงที่ทางด้านนู้นก็มีเพื่อนบ้านค่ะ แต่ก็ไม่ได้หนาแน่นถ้าซื้อที่ดินตรงนี้ก็จะมี อ่าจะอยู่ใกล้วงเวียนก็จะมีรถ วิ่งเข้าออกอยู่ ตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินไปทางด้านนู้นกัน ถนนทาง ทางด้านโน้น ในโครงการนี้โมเมยังมีอีกหลายแปลงนะคะเดี๋ยวตอนตอนนี้เราให้ชมแปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานกับสิบสองตารางวาก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่าน ไปชมอีก สองแปลงค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้านะคะคลิปนี้ ชมแปลงนี้ไปก่อนนะคะก็ถือว่าสวยนะคะที่ดินแปลงนี้ ในโครงการนี้นะคะน้ำไม่ท่วมค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อแล้วถมนะคะก็ ถมให้สูงเลยก็อยู่ที่ ประมาณหนึ่งเมตรค่ะถึงหนึ่งเมตรครึ่งเพราะว่าถม แล้วกันเวลาฝนตกนะดินจะยุบลงไปนะคะ นะคะ นะคะ ใครที่ชอบความสงบหรือไม่ชอบยุ่งกับใครนะคะแนะนำเลยแปลงนี้ หนึ่งล้านกับห้าหมื่นบาทฟรีโอน เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนค่ะ ถ้าสนใจ ทักมาสอบถามรายละเอียดกับเราได้ ทุกวันเลยนะคะ ของดีมีน้อย ของถูกก็มีมาไม่บ่อย รีบทักมานะคะมีเพียงแปลงเดียวเท่านั้นขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงานสิบสองตารางวาค่ะสำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหนบ๊ายบายค่ะ